วันนี้ครับ will smith กลายเป็นที่หัวเราะเยาะของคนทั้งโลกอีกครั้งหนึ่งหลังจาก Jada พิงค์สมิธภรรยาของเขาออกมาประกาศไปล่าสุดไว้ว่าจริงๆอ่ะเขาทั้งสองคนหย่ากันแยกกันอยู่มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้ว
Was that in twenty sixteen, you and Will decided that you were going to live completely separate lives.
Yes.
It was not a divorce on paper,
Right.
but it was a divorce.
ฮะ สองพันสิบหก แล้วปีที่แล้ว will smith เพิ่งทำลายชื่อเสียงทั้งหมดของตัวเองไปผ่านการไปตบคริสร็อกที่อ้าวมันใช่เหรอวะเดี๋ยววันนี้เราลองไปติดตามกันเพราะผมบอกเลยครับผมเจด้านี่อยู่เป็นโคตรน่ากลัวเลยเรื่องราวจะเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกันไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับย้อนเวลากลับไปหนึ่งปีที่แล้วครับผมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง เป็นหนึ่งในวันสำคัญที่สุดที่โลกเนี่ยบันทึกไว้ในวิกิพีเดียณงาน Academy Awards ครับเมื่อคริสร็อกเนี่ยได้ไปเป็นพิธีกรแล้วก็ไปพูดถึงแซวถึงผมของ Jada พิงค์สมิธภรรยาของ will smith ที่ช่วงนั้นเนี่ยเธอตัดหัวโล้นโกนผมอยู่วินาทีนั้นเนี่ย will smith โกรธมากวิ่งขึ้นไปกลางเวทีตบโบ๊ะเป็นเสียงตบที่ดังสนั่นที่สุดในโลกครับได้ยินไปทั่วโลกทุกคนในจักรวาลได้ยินครับตบนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ซอกส่วนไหนของโลกก็ตามแต่หลังจากนั้นอะ will smith คุณรู้หรือเปล่าว่าถูกแบนจากทั่วทุกสำนักครับงานทุกงานหนังทุกเรื่องที่เขาแสดงในช่วงปีที่ผ่านมาถูก cancel หมดทุกเรื่องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ Jada พิงค์สมิธจะมาบอกว่าเลิกกันไปตั้งแต่ สองพันสิบหก แล้วเนี่ยคือ will smith ขึ้นไปตบคริสร็อกทั้งๆที่รู้ว่าจริงๆก็เลิกกับเจด้าไปแล้วมันจะใช่เหรอวะแต่เราก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงว่าคือถ้าไปมองกันที่ Jada พิงค์สมิธของเราอะตั้งแต่วินาทีที่ will smith เดินขึ้นไปตบอะหลังจากนั้นนะครับผมเจด้าก็พยายามฉวยโอกาสทำทุกทางที่จะทำให้โลกเนี่ยหันเหความสนใจมาที่เธอทั้งการที่เอา will smith เนี่ยมาออกในรายการ Red Table นั่งคุยกันเรื่อง relationship เรื่องครอบครัวของเธอเพราะต้องเข้าใจอย่างนี้ครับวินาทีนั้นน่ะหลังจากที่ will smith ไปตบหน้าคริสร็อกเนี่ยคนเขาเริ่มงงว่าทำไมจะต้องมาปกป้องเจด้าจังวินาทีแรกก็ออกมาบอกว่าที่ will smith ตบเนี่ยเพราะว่าเจด้าป่วยเป็นโรคที่ทำให้ต้องโกนผมหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องราวอีกมากมายครับผมชาวเน็ตก็ไปสืบสอบมาเจอว่าเจด้าพิงค์สมิธนะครับเขามีชู้แล้วชู้เนี่ยเป็นใครรู้ไหมชู้เป็นเพื่อนของ jaden smith หรือว่าลูกชายของเขานั่นเองครับผมพูดง่ายๆก็คือไปเป็นชู้กับเพื่อนลูกชายนั่นแหละเออเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจว่าชาวอินเทอร์เน็ตเขาก็ไม่พอไม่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 ชอบเจด้าไม่ชอบเลยแต่เจด้าเนี่ยก็พยายามทำทุกวิถีทางอย่างที่ผมบอกให้สปอตไลท์เนี่ยหันมาหาเธอในรายการโชว์ที่เธอเอา will smith ไปนั่งคุยด้วยในชั่วโมงที่ปีที่แล้วที่ผ่านมาก็ไปพูดกันเรื่องที่เธอนอกใจเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วและต้องเข้าใจว่าการออกมาพูดอะไรแบบนี้มันยิ่งทำให้ will smith แม่งดูเป็นตัวตลกเข้าไปใหญ่เลยถูกไหมล่ะครับผมแต่คุณจะบอกว่าการกระทำทั้งหมดที่ผมเล่าไปทั้งหมดเนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากคนที่เลิกกันแล้วเหรอ จริงๆเหรอ เพราะในสัมภาษณ์นะครับ Jada พูดไว้ว่าจริงๆเนี่ยเขาทั้งสองคนเนี่ยเลิกกันไปเลยนะ และตัดสินใจว่าจะแยกกันอยู่มีชีวิตส่วนตัวของกันแยกทางกันเลย แต่ไม่จดทะเบียนหย่า Jada พูดอย่างนี้เพื่อจะพยายามปกป้องตัวเองที่จะไปมีชู้มีนู่นมีนี่หรือเปล่าวะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็เป็นไปได้สูงหรือเปล่า หรือพยายามปกป้องตัวเองจากเรื่องต่างๆ ที่มันกำลังกระแสสวนกลับมาที่เธอ เป็นไปได้อยู่แล้วครับผม เพราะคนที่ดูตลกจากเรื่องนี้คือ will smith อยู่แล้ว เพราะเธอได้ออกมาพูดต่อไปว่าวันนั้นที่เกิดเรื่องอ่ะพอ will smith เดินกลับมาแล้วกลับมานั่งเนี่ย เธอถึงก็ต้องหันไปถาม will smith เลยนะ ว่าแบบเป็นไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันใช่คำจากภรรยาที่ควรออกมาพูดปกจากที่สามีเดินไปตบและทำลายชื่อเสียงของตัวเองเพื่อปกป้อง คือน่ากลัวมากเลยครับผู้หญิงคนนี้ เพราะสุดท้ายแล้วหลังจากการจบสัมภาษณ์นั้น Jada พิงค์สมิธออกมาประกาศว่าเธอกำลังจะออกหนังสือเล่มใหม่ที่พูดถึงเรื่องราวทั้งหมด ฟังเรื่องที่ผมเล่าไปเนี่ยผมมั่นใจว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเจเดนทำไมวิลโลถึงดู alternative ตรงไอ้ไม่รู้จะพูดจะไม่อยากจะพูดให้มันดูแย่ถือดูแปลกอะดูแบบ <laughs> น่าสงสารแล้วก็น่าสงสาร will smith มากๆ ที่วันนี้ครับ Jada ออกมาทำลายชื่อเสียงของ will smith อีกครั้ง และถ้ามันหมายความว่าเขาเลิกกันไปตั้งแต่ หกเจ็ด ปีแล้วเนี่ย will smith ก็จะต้องออกมาโดนด่าอีกแหละว่าแล้วมึงตบมึงไปปกทำขนาดนั้นทำไม แย่มากเลยเรื่องนี้ เพื่อนๆรู้สึกยังไง คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง peace.